เมื่อชายคนหนึ่งได้ค้นพบโรงแรมลึกลับกลางป่าที่มีกฎเหล็กในการเข้าพักเพียงข้อเดียว คือทุกคนที่พักที่นี่จะต้องเป็นผีเท่านั้น และเรื่องราวของเขามันเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวตูนไม้ทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของพวกเราอีกเช่นเคย และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก19ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของทีมงาน และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังเรื่องแอนิเมชันที่มีชื่อเรื่องว่า Hotel Transylvania กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดมันเนี่ยก็จะเริ่มต้นขึ้นในปี 1895 ซึ่งเป็นปีที่เมวิสลูกสาวแสนน่ารักของท่านเขาแดร็กคูล่าได้ถือกำเนิดขึ้น โดยแดร็กคูล่าเนี่ยก็ทั้งรักทั้งห่วงลูกของตนมาก เพราะเธอเนี่ยเป็นดังแก้วตาดวงใจของเขา แต่แดร็กคูล่าเนี่ยก็มักจะห้ามไม่ให้เมวิสออกไปนอกปราสาท ซึ่งเขาเนี่ยก็คอยพร่ำสอนเธอว่ามนุษย์เนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่โหดร้าย และพวกเขาเนี่ยก็เลือดเย็นมาก ซึ่งในขณะเดียวกัน ในระหว่างที่แดร็กคูล่าเนี่ยกำลังเลี้ยงเมวิสให้เติบโตอยู่นั้น เขาเนี่ยก็ได้ก่อร่างสร้างโรงแรมในฝันขึ้นมา โดยกฎหลักของโรงแรมนี้ก็คือไม่รับเผ่าพันธุ์มนุษย์เข้ามาพักอาศัยโดยเด็ดขาด ซึ่งโรงแรมแห่งนี้ก็เป็นสิ่งที่แดร็กคูล่าเนี่ยเคยฝันร่วมกับมาธาภรรยาที่ล่วงลับไปแล้วของเขา โดยทั้งสองเนี่ยก็ตั้งใจจะสร้างสถานที่ที่ปลอดภัยให้กับเมวิส และมันเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่จะไม่มีใครสามารถเข้ามาทำลายแก้วตาดวงใจของพวกเขาได้ และนับตั้งแต่วันนั้นวันเวลาเนี่ยก็ได้ผ่านล่วงเลยไป ในที่สุด ยุคปัจจุบันเนี่ยก็ได้มาถึงแล้ว และโรงแรมทรานซิลเวเนียเนี่ยก็ได้ทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วเช่นกัน ทำให้เหล่าเผ่าพันธุ์ปีศาจเนี่ยก็ต่างเดินทางมาที่นี่เพื่อใช้บริการเพราะมันเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่ง และเพื่อนๆของแดร็กคูล่าเอง พวกเขาเนี่ยก็กลับมารวมตัวพร้อมหน้าพร้อมตากันที่นี่เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หมาป่า แฟรงเกนสไตน์ มนุษย์ล่องหน และก็มัมมี่อียิปต์ ซึ่งนอกจากจะมาใช้บริการพักผ่อนแล้ว พวกเขาเนี่ยก็ยังมาร่วมปาร์ตี้วันเกิด ฉลองครบรอบอายุ 118 ปีของเมวิสด้วยเช่นกัน โดยที่หลังจากนั้นแดร็กคูล่าเนี่ยก็ทำตามสัญญาที่ได้ให้กับเมวิสเมื่อนานมาแล้ว ว่าถ้าหากเธออายุครบ 118 ปี จะยอมให้เธอเนี่ยออกไปข้างนอกได้ชั่วคราว ซึ่งเด็กสาวเองเนี่ยก็ดีใจมาก เพราะในที่สุดหลังจากที่รอคอยมานานแสนนาน เธอเนี่ยก็ได้โบยบินอย่างอิสระบ้างเสียที ทำเอาเหล่าเพื่อนๆของแดร็กคูล่าเนี่ยถึงกับงุนงง ที่ตัวของเขาเนี่ยยอมอนุญาต ทั้งๆที่แดร็กคูล่าเนี่ยก็เป็นคนที่คอยพร่ำบอกทุกคนมาตลอดว่าโลกภายนอกเนี่ยมันน่ากลัวมากมายขนาดไหน และในเวลาเดียวกัน อีกที่ทางด้านเมวิส เธอเนี่ยก็ได้มาหยุดอยู่ที่หน้าหมู่บ้านของมนุษย์ ซึ่งเธอเนี่ยก็ตื่นตาตื่นใจมากที่ได้เห็นน้ำพุ บ้านเรือน และก็ชุดสวยๆงามๆของเหล่าหญิงสาว แต่ในตอนนั้นเอง เธอเนี่ยกลับโดนมนุษย์ที่นั่นโห่ร้องใส่ ก่อนจะใช้อาวุธขับไล่ออกไปอย่างเกลียดชัง ทั้งๆที่ตัวของเธอเนี่ยก็แค่อยากจะทักทายพวกเขาเท่านั้นเอง และพอเป็นแบบนั้นทำให้เมวิสเนี่ยก็เลยรีบหนีออกมาจากที่นั่น แต่ทว่าในความจริงแล้ว นั่นเนี่ยไม่ใช่หมู่บ้านของมนุษย์จริงๆ แต่มันเนี่ยเป็นเพียงละครฉากโตที่แดร็กคิวล่าสร้างขึ้นมา เพื่อจะทำให้เมวิสเนี่ยหวาดกลัว จนเธอเนี่ยขยาดและก็ไม่กล้าออกไปที่โลกภายนอกอีกรอบเฉยๆ ซึ่งเมวิสที่เจอเหตุการณ์นั้นไป เธอนี่ก็ปักใจเชื่อว่าที่พ่อของเธอเคยสอนไว้เนี่ยถูกต้องหมด พวกมนุษย์เนี่ยใจร้ายทำให้เธอเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าเธอเนี่ยจะไม่ออกไปข้างนอกอีก โดยหลังจากที่ปลอบใจเมวิสเสร็จแล้วแดร็กคิวล่าเนี่ยก็ตั้งใจจะพาเธอไปเปิดของขวัญที่มาธาทิ้งเอาไว้ และมาธาผู้เป็นแม่เนี่ยก็ย้ำเอาไว้ว่าต้องให้เมวิสดูตอนที่เด็กสาวอายุครบ 118 ปีแล้วเท่านั้น ซึ่งแดร็กคิวล่าเนี่ยก็ได้ปล่อยให้เมวิสทานเค้กไปก่อน ในระหว่างที่ตัวของเขาเนี่ยก็ไปจัดเตรียมงานต่อ แต่ทว่าในตอนที่ลงมายังล็อบบี้ของโรงแรมแล้ว เขาเนี่ยก็ต้องตกตะลึงเป็นอย่างมาก เพราะว่าแขกรายใหม่ที่เข้ามาขอใช้บริการมาเนี่ยกลับเป็นมนุษย์หนุ่มที่มีชื่อว่าโจนาธาน และนั่นจึงทำให้แดร็กคิวล่าเนี่ยถึงกับคิดไม่ตก เพราะเขาเนี่ยกังวลมากว่า หากว่าแขกคนอื่นรู้เรื่องที่มีมนุษย์โผล่มาที่นี่ จะทำให้มาตรฐานความปลอดภัยเนี่ยตกต่ำลง เขาเนี่ยก็เลยรีบจับโจนาธานแต่งตัวเป็นผีดิบให้กลมกลืน แต่ทว่าคนที่ช็อกในรอบนี้ มันเนี่ยกลับกลายเป็นตัวโจนาธานเสียเอง เมื่อเขาได้เห็นว่าที่นี่เนี่ยเป็นโรงแรมผีสิงของจริง และไม่ใช่งานแต่งแฟนซีแบบที่เข้าใจผิดในตอนแรกทำเอาเขาเนี่ยก็วิ่งวุ่นไปทั่วไม่หยุดอย่างเสียขวัญ ก่อนจะไปชนเข้ากับเมวิสโดยบังเอิญ และทันทีที่พวกเขาเนี่ยสบตากัน ทั้งคู่เนี่ยก็หลงรักกันทันทีโดยไม่รู้ตัว ซึ่งเมวิสที่ไม่เคยเห็นโจนาธานมาก่อน เธอเนี่ยก็เลยสงสัยว่าชายคนนี้เนี่ยเป็นใคร ทำเอาแดร็กคิวล่าเนี่ยก็ต้องโกหกไป ว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ช่วยจัดงานเลี้ยงวันเกิดของเมวิส และที่แดร็กคิวล่าเนี่ยพามา เพราะว่าเขาเนี่ยมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ซึ่งพอเมวิสได้ยินดังนั้น เธอเนี่ยก็ยิ่งอยากสนิทกับโจนาธานมากขึ้นไปอีก แต่เธอเนี่ยก็โดนแดร็กคิวล่าพยายามกันซีนเต็มที่ เพราะว่าเป้าหมายหลักของแดร็กคิวล่าก็คือหาทางจับโจนาธานโยนออกไปจากโรงแรมให้ได้ ก่อนที่พวกเขาทั้งสองจะสนิทกัน จนเธอเนี่ยเปลี่ยนใจอยากออกไปข้างนอกอีกครั้ง แต่ทว่านั้นมันเนี่ยก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นค่ำคืนอันแสนวุ่นวาย พอดนตรีที่เพื่อนๆของท่านเขาเล่นนั้น มันเนี่ยไม่ได้ถูกใจทั้งตัวเมวิสและแขกเหรื่อเลย ทำให้โจนาธานเนี่ยก็เลยขึ้นเวทีไปเล่นเอง และมันเนี่ยก็เป็นดนตรีสมัยใหม่ ที่ทำให้แขกในโรงแรมและเมวิสเนี่ยประทับใจอย่างมาก ซึ่งทางด้านของแดร็กคิวล่าที่เห็นแบบนั้น เขาเนี่ยก็เริ่มโมโหมาก พอดูเหมือนว่าเจ้าหนุ่มน้อยมนุษย์ผู้นี้ จะได้ดึงความโปรดปรานไปจากทุกคนได้หมดเลย โดยที่หลังจากนั้น ตัวของแดร็กคิวล่าเขาเนี่ยก็ยังพยายามจะทำให้งานเลี้ยงดำเนินการไปตามแผนเดิม ด้วยการชวนทุกคนเนี่ยไปเล่นบิงโก แต่เห็นได้ชัดว่าบรรยากาศเนี่ยก็เป็นไปอย่างน่าเบื่อหน่าย เพราะว่าการละเล่นนี้มันเนี่ยก็เหมือนกับทุกปี และก็ไม่มีอะไรใหม่หรือพิเศษเลย ทำให้โจนาธานที่เห็นดังนั้น เขาเนี่ยก็เลยหยิบสกูตเตอร์ของเขาออกมาจากกระเป๋า และก็ชวนทุกคนเนี่ยไปเล่นด้วยกัน ทำให้บรรยากาศของงาน มันเนี่ยก็กลับมาสนุกสนานเหมือนตอนเล่นดนตรีอีกครั้ง และพอแบบนั้นทำให้แดร็กคิวล่าเนี่ยก็ได้เข้าไปคุยกับโจนาธานตรงๆ ว่าการทำแบบนี้จะทำให้ความแตกเรื่องการเป็นมนุษย์ และสิ่งที่โจนาธานควรทำก็คือรีบออกไปจากที่นี่ซะ แต่จู่ๆในตอนนั้นก็ดันมีเหตุให้โจนาธานต้องลงไปร่วมเล่นน้ำในสระด้วยกันกับเมวิสและคนอื่นๆ และนั่นก็ยิ่งทำให้แดคิวล่าเนี่ยใจจะขาดเข้าไปใหญ่ เขาเนี่ยก็เลยรีบสูบน้ำออกจากสระก่อนจะไล่โจนาธานออกไปทันที โดยทางด้านของโจนาธานเขาเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกพอใจเพราะเขาเนี่ยค้นพบว่าการใช้ชีวิตอยู่ในโรงแรมร่วมกับปีศาจตัวอื่นมันเนี่ยทำให้รู้สึกสนุกที่สุดในชีวิต และแดคิวล่าเขาเนี่ยก็พยายามจะกักความสนุกนั้นเอาไว้ให้เฉพาะเผ่าพันธุ์ตัวเอง ซึ่งหลังจากนั้นแดคิวล่าเนี่ยก็ไม่ได้รู้ตัวเลยว่าเมวิสเนี่ยก็ได้ตามโจนาธานออกไปเพื่อใช้เวลาด้วยกันตามลำพังอีกครั้ง โดยทั้งสองเนี่ยก็ได้ปีนขึ้นไปบนหลังคาด้วยกันก่อนจะเริ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิด ทำให้เมวิสจึงได้รู้ว่าโจนาธานเนี่ยได้ออกเดินทางท่องเที่ยวไปรอบโลกอย่างสนุกสนานและก็ไร้ซึ่งความกลัวต่อมนุษย์ แถมเขาเนี่ยก็ยังบอกอีกว่าเธอเนี่ยยังอายุน้อยจะทำอะไรเนี่ยก็ควรรีบทำ และพอคำพูดนั้นทำให้เมวิสเนี่ยก็เริ่มคิดทบทวนเรื่องการผจญภัยโลกกว้างของเธออีกรอบ แต่ทว่าระหว่างที่กำลังคิดไม่ตกพระอาทิตย์ของเช้าวันใหม่เนี่ยก็เริ่มโผล่พ้นขอบฟ้า ทำให้โจนาธานที่เห็นว่าเมวิสกลัวแสงแดดตามฉบับผีดูดเลือดแต่เธอเนี่ยก็ไม่เคยดูพระอาทิตย์ขึ้นมาก่อน จึงได้จับมือชวนหญิงสาวไปหลบแดดและมองดูมันด้วยกัน ซึ่งภาพนั้นก็ทำให้เมวิสเนี่ยถึงกับตกตะลึงในความงามของสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และในขณะเดียวกันนั้นที่ทางด้านของแดคิวล่าเขาเนี่ยก็กำลังนั่งพูดคุยกับเพื่อนๆในซาวน่าเพื่อใช้เวลาผ่อนคลายหลังจากปาร์ตี้กันสุดเหวี่ยงทั้งคืน และก็เห็นได้ชัดว่าเพื่อนๆของท่านเขาเนี่ยก็ต่างชื่นชอบโจนาธานพอตัว พออีกฝ่ายเนี่ยก็เป็นเด็กหนุ่มที่สร้างสีสันทำให้งานเลี้ยงเนี่ยไม่น่าเบื่อ แต่แดคิวล่าเนี่ยก็บอกว่าโจนาธานไปแล้วทำให้ทุกคนเนี่ยก็รู้สึกเศร้ามากเพราะพวกเขาเนี่ยหวังจะได้สนิทสนมกับโจนาธานมากกว่านี้ แต่ทว่าทันใดนั้นเองโจนาธานที่กำลังยืนดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันกับเมวิสเขาเนี่ยก็ได้เผลอตกลงมาจากหลังคาก่อนจะหล่นมาบนตักของแดคิวล่าแบบพอดีพอดี ทำให้แดคิวล่าเนี่ยก็ต้องรีบพาโจนาธานออกไปคุยด้วยกันที่ห้องจัดเลี้ยงเพื่อต่อว่าเรื่องที่เขาได้วนกลับมาอีกรอบ และระหว่างนั้นเองแดคิวล่าเนี่ยก็ต้องจัดโต๊ะให้เรียบร้อยเพื่อรอจัดงานเลี้ยงต่อ ซึ่งโจนาธานเองเนี่ยก็ไม่อยู่เฉยพอเขาได้เห็นว่าโต๊ะเหล่านี้เหาะได้เขาเนี่ยก็ขึ้นไปปีนมันแล้วก็พามันเหาะไปรอบห้องสัทั่ว ทำเอาคนระเบียบจัดอย่างแดคิวล่าเขาเนี่ยก็ต้องขึ้นโต๊ะและเหาะไล่ตามมา แต่พอการละเล่นนั้นก็ทำให้ท่านเขาเนี่ยหัวเราะอย่างสนุกสนานออกมาเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี แต่เสียงหัวเราะนั้นมันเนี่ยก็ดังได้แค่ไม่นานก่อนจะกลับกลายมาเป็นความกังวลแทน เพราะว่าโจนาธานที่นั่งบนโต๊ะมาด้วยกันเขาเนี่ยกลับหายตัวไปเสร็จแล้วเหลือไว้เพียงรอยเท้าบนพื้น ทำให้แดคิวล่าเนี่ยก็รู้ทันทีว่านั่นเนี่ยเป็นรอยเท้าของพ่อครัวที่เขาได้กลิ่นมนุษย์ตั้งแต่วินาทีที่โจนาธานเข้ามาในโรงแรมแล้ว และเขาเนี่ยก็พยายามหาตัวมาโดยตลอดเพื่อจะนำเขาเนี่ยไปทำอาหาร แต่ระหว่างที่กำลังไล่ตามหาตัวโจนาธานนั้นแดคิวล่าเนี่ยก็เจอเข้ากับเมวิสพอดี เขาเนี่ยก็เลยสั่งให้พนักงานคนอื่นๆในโรงแรมไปตามหาแทนเพราะว่าเขาเนี่ยก็มีเรื่องต้องเคลียร์กับลูกสาวที่เริ่มเห็นชัดเจนแล้วว่าเธอได้มีใจให้กับโจนาธาน โดยเมวิทที่เห็นท่าทีต่อต้านของพ่อ เธอเนี่ยก็พยายามบอกว่า เธอเนี่ยอยู่กับแดร็กคิวล่าตลอดไปไม่ได้ พอยังไงแล้วสักวัน เธอเนี่ยก็ต้องมีคนรัก แต่ยังไม่ทันที่จะได้คุยกันเสร็จ อัศวินก่อเหล็กเนี่ยก็ได้โผล่พูดมารายงานแดร็กคิวล่าเสียก่อน ว่าพ่อครัวเนี่ยไปถึงห้องครัวได้สำเร็จแล้ว ทำเอาตัวของแดร็กคิวล่าเนี่ยก็ต้องรีบตามไปเสียเอง และเขาเนี่ยก็ไปถึงได้ทันเวลาพอดี เพราะดูเหมือนว่าโจนาธานเนี่ยเพิ่งถูกย่างบนเตาหมาดๆ ส่วนทางด้านพ่อครัวเนี่ยก็ไม่พอใจที่แดร็กคิวล่าเนี่ยดูพยายามจะช่วยเหลือมนุษย์คนนี้ และเขาเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าแดร็กคิวล่าเนี่ยจะทำไปทำไม ซึ่งแดร็กคิวล่าเนี่ยก็ไม่ได้ตอบคำถามพ่อครัว ก่อนจะพาตัวโจนาธานออกไปทันที โดยที่หลังจากนั้นแดร็กคิวล่าเนี่ยก็ได้พาโจนาธานไปยังห้องลับ เพื่อจะเล่าบางอย่างให้กับชายหนุ่มฟัง แต่ทันทีที่โจนาธานเห็นรูปภาพของมาธาเขาเนี่ยก็จำเธอได้ เพราะมีตำนานที่เขาเคยได้ยินมาก่อนว่า มาธาเนี่ยเป็นสตรีที่แต่งงานกับท่านเขาแดร็กคิวล่าและก็เป็นคู่ที่เหมาะสมน่าชมเชย แต่ในคืนหนึ่งกลับมีเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นอย่างปริศนา และมันเนี่ยก็ฆ่าชีวิตของทั้งคู่ไป พอแดร็กคิวล่าที่ได้ยินดังนั้น เขาเนี่ยก็เลยบอกว่าตำนานมันผิด เพราะมีเพียงคนเดียวที่เสียชีวิตไปในคืนนั้น และสาเหตุของไฟไหม้มันเนี่ยก็ไม่ได้เป็นปริศนา แต่มันเนี่ยถูกมนุษย์ลงมือต่างหาก และเมื่อเล่ามาถึงตรงนี้หนังเนี่ยก็จะตัดภาพย้อนกลับไปในอดีต ซึ่งในตอนนั้นเองเหล่ามนุษย์เนี่ยก็ต่างถือคบเพลิงและอาวุธได้มายืนออกันที่หน้าคฤหาสน์ของท่านเขาแดร็กคิวล่า ซึ่งเขาและมาธาเนี่ยก็กำลังอุ้มเมวิสตัวน้อยอยู่ โดยแดร็กคิวล่าเนี่ยก็พยายามพูดคุยกับมนุษย์ ก่อนจะเกลี้ยกล่อมให้พวกเขาเนี่ยกลับไป แต่ทว่ามันเนี่ยกลับไม่ได้ผล พวกมนุษย์เนี่ยไม่ยอมฟัง ก่อนจะลงมือเผาคฤหาสน์จนกลายเป็นเถ้าถ่าน ทำให้เหลือเพียงสองพ่อลูกเท่านั้น ที่พวกเขาเนี่ยก็รอดชีวิตมาได้ และภาพเนี่ยก็ได้ตัดกลับมายังปัจจุบันอีกครั้ง โดยแดร็กคิวล่าเนี่ยก็ได้บอกกับโจนาธานว่า เมวิสเนี่ยมีใจให้กับเขา และจริงๆแล้วแดร็กคิวล่าเนี่ยก็ไม่ได้เกลียดโจนาธาน เพราะว่าโจนาธานเนี่ยก็เป็นมนุษย์ที่ดี และนั่นมันเนี่ยก็ทำให้เขามีหวังขึ้นมาอีกครั้ง แต่แดร็กคิวล่าเนี่ยก็รับประกันไม่ได้ว่า ถ้าหากเผ่าพันธุ์ปีศาจเปิดตัวจริง ๆ มนุษย์ทุกคนจะยอมรับพวกเขาได้ไหม หรือจะลงมือทำร้ายแบบในอดีตอีก ทำให้โจนาธานที่ได้ยินดังนั้น เขาเนี่ยก็เข้าใจจุดประสงค์ของแดร็กคิวล่าและก็ตั้งใจจะจากไป แต่แดร็กคิวล่าเนี่ยกลับเป็นฝ่ายรั้งโจนาธานไว้เสียเอง เพราะเขาเนี่ยก็อยากให้เมวิสได้มีความสุขในวันเกิดอย่างเต็มที่ และก็คอยเขาจากไปหลังจบงานนี้แล้วจะดีกว่า และพอเวลาผ่านไป ช่วงกลางคืนเนี่ยก็ได้มาถึงอีกครั้ง และงานปาร์ตี้เนี่ยก็ถูกจัดขึ้นอีกรอบ ซึ่งมันเนี่ยก็ทำให้ทุกคนสนุกมาก เนื่องจากแดร็กคิวล่าเนี่ยก็ลงมือจัดงานนี้ด้วยกันกับโจนาธาน แต่ความสนุกเนี่ยก็อยู่ได้ไม่นาน พอแดร็กคิวล่าเนี่ยก็เห็นเมวิสเข้าไปจูบกับโจนาธาน เขาเนี่ยก็เลยเข้าไปมีปากเสียงกับเธอทันที พอดูเหมือนว่านอกจากเมวิสจะแสดงออกตรงๆ ว่าเธอเนี่ยชอบอีกฝ่ายแล้ว เธอเนี่ยก็ยังคิดจะกลับไปยังหมู่บ้านมนุษย์ในตอนแรกอีกครั้ง เพื่อแสดงให้เห็นว่าเธอเนี่ยมาดี และสามารถมีใจรักใครสักคนได้ไม่ต่างอะไรกับมนุษย์เลย ซึ่งนั่นก็ทำให้แดร็กคิวล่าเนี่ยเผยสารภาพออกมา ว่าหมู่บ้านนั่นเนี่ยก็เป็นเพียงละครที่เขาสร้างขึ้นมา เพื่อจะตบตาเธอก็เท่านั้นเอง และเมื่อเมวิสได้ยินดังนั้น เธอเนี่ยก็รู้สึกไม่พอใจมาก เธอเนี่ยรู้ว่าพ่อของเธอทำไปเพราะเป็นห่วง แต่เมวิสเนี่ยก็คงใช้ชีวิตอยู่ในบ้านที่มีแต่คำโกหก เพื่อที่จะพาความฝันไปจากเธอไม่ได้เช่นกัน ซึ่งในระหว่างที่โต้เถียงกันอยู่นั้น พ่อครัวเนี่ยก็ได้เข้ามากลางงานปาร์ตี้ เพื่อตะโกนบอกว่าโจนาธานเนี่ยเป็นมนุษย์ และพอทุกคนในงานได้ยินแบบนั้นแล้ว ก็ทำเอาแขกเหรื่อในกรีดร้อง ก่อนจะวิ่งหนีกันอย่างโกลาหลด้วยความกลัว ชายหนุ่มเนี่ยก็เลยยอมรับสารภาพและขอโทษที่โกหก แต่เมวิสเนี่ยกลับเข้ามาสวมกอด และบอกว่าเธอเนี่ยไม่แคร์สักหน่อย ว่าโจนาธานเนี่ยจะเป็นอะไร เพราะยังไงเธอเนี่ยก็ยังอยากอยู่กับเขาอยู่ดี และเมื่อโจนาธานได้ยินดังนั้น เขาเนี่ยก็รู้สึกดีใจมาก แต่พอได้เห็นสายตาของแดร็กคูล่าที่ยืนอยู่ด้านหลัง เขาเนี่ยก็รู้ว่าจะตอบรับความรู้สึกของเมวิสไม่ได้ เพราะถ้าหากว่าเขาทำไป เมวิสเนี่ยก็ต้องออกจากบ้านไปอยู่ในโลกมนุษย์ ที่โจนาธานเนี่ยก็รู้อยู่แก่ใจว่า ไม่ใช่มนุษย์ที่จะยอมรับเผ่าพันธุ์ที่แตกต่างจากตัวเองได้ ชายหนุ่มเนี่ยก็เลยสะบัดอ้อมกอดทิ้ง แล้วก็บอกลาเธอไปอย่างโหดร้าย ทำให้แดร็กคูล่าเนี่ยก็เลยพยายามเข้าไปปลอบใจเมวิส แต่เธอเนี่ยก็หันมาต่อว่าแดร็กคูล่าว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะพ่อคนเดียว และเธอเนี่ยก็ได้ทิ้งแดร็กคูล่าไว้ในห้องโถงของงานเลี้ยง ที่มีแขกเหรื่อทยอยกันออกไปจากที่นี่ด้วยความผิดหวัง และพอเวลาได้ผ่านไป ทั้งโรงแรมเนี่ยก็ตกสู่ความเงียบงันอีกครั้ง โดยแดร็กคูล่าเนี่ยก็ได้ไปเจอเมวิสที่บนหลังคาเหนือห้องนอนของเธอ และเธอเนี่ยก็กำลังนั่งร้องไห้ หลังจากที่แกะของขวัญที่ได้รับจากแม่ โดยของขวัญนั่นก็คือข้อความสุดท้ายที่แม่เนี่ยสอนให้เมวิสทนุถนอมความรู้สึกรักใคร่ที่เธอเนี่ยมีต่อใครบางคนเอาไว้ เพราะว่าเผ่าพันธุ์ปีศาจพวกเขาเนี่ยจะรู้สึกถึงมันได้แค่ครั้งเดียว ทำให้เมวิสเนี่ยก็เลยขอให้แดร็กคูล่าลบความทรงจำของเธอ เพราะการที่ถูกโจนาธานปฏิเสธ มันเนี่ยก็เจ็บปวดมาก แถมเธอเนี่ยก็ยังทนุถนอมความรู้สึกนั้นไม่ได้อีกด้วย และพอได้ฟังแล้วก็ทำให้แดร็กคูล่าเนี่ยรู้สึกผิดต่อทั้งลูกสาวและภรรยาที่ล่วงลับ ว่าตนเนี่ยได้ทำเรื่องที่ผิดพลาดลงไปเสร็จแล้ว และพอแบบนั้นทำให้แดร็กคูล่าเนี่ยก็เลยไปขอโทษแขกเหรื่อและเพื่อนๆทุกคน ก่อนจะอธิบายให้ฟังว่าโจนาธานเนี่ยเป็นมนุษย์ที่ดี และที่เขาเนี่ยคอยปลูกฝังทุกคนว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้าย แต่จริงๆแล้วเขาเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าป่านนี้มนุษย์จะยังชั่วร้ายอยู่อีกหรือไม่ และนอกจากนี้เมวิสเนี่ยก็ยังรักเขาอีกด้วย และพอได้ยินแบบนั้นก็ทำให้ทุกคนเนี่ยพร้อมใจกันออกไปตามหาตัวโจนาธาน แม้ว่าทุกคนเนี่ยต้องแข่งกับเวลา เพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยกำลังจะขึ้นแล้ว โดยที่หลังจากนั้น พวกเขาเนี่ยก็ตามรอยโจนาธานไปจนถึงเมืองมนุษย์ และนั่นก็ทำให้ทุกคนเนี่ยต้องตกตะลึง เพราะดูเหมือนว่ามนุษย์จะจัดงานเทศกาลปีศาจกันอยู่ และพวกเขาเนี่ยก็ตกแต่งเมืองด้วยป้ายที่บอกว่า พวกเขาเนี่ยรักเรื่องขนหัวลุก แถมพวกเขาเนี่ยก็ยังแต่งกายเป็นปีศาจกันอย่างสนุกสนาน จนผู้คนเนี่ยออกันแน่นอยู่บนถนน พอแฟรงเกนสไตน์ที่เห็นดังนั้น ก็เลยตัดสินใจปีนขึ้นไปบนรูปปั้นของตัวเอง และเขาเนี่ยก็ส่งเสียงร้องตะโกนออกมาว่า แก๊งพวกเขานี่แหละปีศาจตัวจริง ถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยชื่นชอบพวกเขา ก็ต้องช่วยกันเปิดทางให้กับแดร็กคูล่า และแผนนั้นเนี่ยก็ดันได้ผล เพราะพวกมนุษย์เนี่ยก็ต่างขยับไปสองฝั่งของถนน แล้วก็เปิดทางให้แดร็กคูล่ารีบซิ่งไป แถมพวกเขาเนี่ยก็ยังเอาผ้าคลุมมากันแดดให้อีกด้วย ทำให้หัวใจของแดร็กคูล่าที่เคยเต็มไปด้วยความเกลียดชังมนุษย์ มันเนี่ยก็ต้องพองโต เมื่อได้รับรู้ว่าสังคมเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ และในที่สุดแดร็กคูล่าเนี่ยก็ไล่ตามมาทัน แต่เครื่องบินของโจนาธานเนี่ยกลับ take off ไปแล้ว เขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจบินฝ่าแสงแดดไล่ตามไป ก่อนจะไปสะกดจิตนักบินให้พูดขอโทษโจนาธานแทนตัวเขา และก็ได้กล่าวว่าโจนาธานเนี่ยเกิดมาเพื่อคู่กันกับเมวิส ซึ่งสุดท้ายแล้ว เขาเนี่ยก็พาโจนาธานกลับมาหาลูกสาวที่กำลังนั่งเศร้าอยู่ที่บ้านได้สำเร็จ และในครั้งนี้แดร็กคูล่าเนี่ยก็ได้บอกขอโทษกับเมวิสเอง ว่าเขาเนี่ยเข้าใจผิดมาตลอด และคิดว่าสิ่งที่แย่ที่สุดก็คือการที่เมวิสเนี่ยออกจากบ้านไป แต่จริงๆแล้วมันเนี่ยเป็นการทนเห็นเมวิสต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างเจ็บปวดตั้งหาก และพอเรื่องราววุ่นๆได้ผ่านพ้นไป ปาร์ตี้วันเกิดครั้งสุดท้ายของเมวิสเนี่ยก็ถูกจัดขึ้นอีกครั้งอย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็กลับมาร่วมกันอย่างสนุกเฮฮา และก็จุดพลุกันอย่างยิ่งใหญ่ แบบที่ไม่กลัวเลยว่าจะมีมนุษย์ตามมา และก็พบปราสาทที่คอยหลบซ่อนสายตาผู้คนแห่งนี้อีกต่อไป ก่อนที่หนังเรือแอนิเมชันเรื่องนี้ จะตัดจบลง แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรือแอนิเมชันที่มีชื่อเรื่องว่า Hotel Transylvania โดยหลังจากที่ดูจบแล้ว ก็บอกเลยว่านี่เนี่ยเป็นแอนิเมชันสายฮาเลยครับ ดูเพลินมาก มุกนี่ก็มีมาเรื่อยๆ คือดูแล้วแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับ เน้นขำ เน้นสนุก และตัวละครเนี่ยก็มีพวกผี แวมไพร์แฟรงเกนสไตน์ที่ถูกเอามาเล่นแบบกวนๆน่ารัก และก็ไม่ได้น่ากลัวเลย และสำหรับเพื่อนๆเลยครับ หลังจากที่ดูคลิปนี้จบ เพื่อนๆเนี่ยชอบ monster ตัวไหนในเรื่องนี้กันบ้าง ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบตัวไหน ก็ลองคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ และในส่วนของเรื่องคะแนนแอนิเมชันเรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDB ไปได้ที่ 7 เต็ม 10 คะแนนครับ และสำหรับเรื่องหน้า พวกเราเนี่ยจะเอาการ์ตูนเรื่องอะไรมาสปอยกันอีก ก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา สำหรับวันนี้ พวกเราชาวตูนไม้ก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ